สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษาวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม ชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววราพรปัญญาชัยค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาววิลาสินีศรีทนค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทิวาโกรัมค่ะ
ดิฉันนางสาวนิรัญญาแก้วสนิทค่ะ
และดิฉันนางสาวคณิสาเมรุตค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาสำรวจนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ Application ไหนมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในวิทยาลัยการสาธารณสุขแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เจอเพื่อนเราหนึ่งคนแล้วนะคะ เราก็จะไปสอบถามว่าเพื่อนใช้ Application ไหนบ่อยที่สุดค่ะ ไปดูเลย
ค่ะไปเลยค่ะ อ่า ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเนยค่ะ
อ่า อยากสอบถามว่า คุณเนยเนี่ยใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ เล่นบ่อยที่สุดนะคะ
ที่บ่อยที่สุดก็มี ไลน์ ที วี วี ที วี ค่ะ เพราะว่าใช้ดูซีรีส์วายค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทุกคนคะเราเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วค่ะ ไปสัมภาษณ์กัน เพื่อนชอบใช้ Application อันไหนมากที่สุดคะ
TikTok ค่ะ
ทำไมคะ
เอ่อ มีอะไรให้ดูเยอะค่ะ
แอปไหนที่สุดคะ ค่ะ ทำไมคะ ก็ช่วยติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั่วไปค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ
TikTok ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณเราเจอแล้วค่ะ กลุ่มเป้าหมายค่ะอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมนายอ่านายณพลอยู่ชื่อเล่นไกด์ครับผม
อ่า อ่า คุณไกด์เรียนสาขาไหนคะ
เอ่ออยู่หลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสำรวจว่าคุณไกด์เนี่ยใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ
เอ่อน่าจะเป็นเอ่อ Messenger กับ ไอ จี ครับ
อ๋อ สงสัยอ่า Messenger นี่น่าจะคุยแชทเยอะเนาะ
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะที่ใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ Facebook ครับแล้วก็ Messenger
ใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ
อ่าสงสัยเป็น Facebook ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราเจอกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรา กลุ่มเป้าหมายค่ะ กลุ่มเป้าหมายไม่มีค่ะทุกคน
ค่ะ เราเจอกลุ่มเป้าหมายอีกคนแล้วนะคะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อน้องนิกค่ะ
อ่าอยู่หลักสูตรอะไรเหรอคะ
อยู่หลักสูตรเภสัชค่ะเทคนิคเภสัช
อ่าขออนุญาตสอบถามนะคะ ช่วงนี้ชอบ Application แบบไหนคะ
เอ่มจะมาเข้า YouTube ค่ะ TikTok ค่ะ เป็นคนขี้เหงาค่ะโสดด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะไม่ใช่อะไรหรอคะ
จีจี้ค่ะ
คุณจีจี้อยู่หลักสูตรไหนคะ
อยู่หลักสูตรเทคนิคเภสัชค่ะ
อ๋ออยากถามคุณจีจี้ว่าช่วงนี้คุณจีจี้เข้า Application ไหนบ่อยที่สุดค่ะ
มันจะเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็ Instagram ค่ะ เพราะว่าไปส่องพี่วอค่ะ
โอ้ ดีจังเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะว่าช่วงนี้ใช้ Application ไหนบ่อยที่สุดคะ
YouTube กับ Twitter ค่ะ
YouTube กับ Twitter ขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ใช้
Application ไหนบ่อยที่สุดคะในโทรศัพท์
YouTube ค่ะ
YouTube
แล้วเราก็เจอกลุ่มเป้าหมายกันนะคะทุกคน
ตามมาเลยค่ะอะไรก็ได้ที่สำคัญ
ค่ะ ขออนุญาตถามนะคะชื่ออะไรคะ
แปมครับ
ชอบแอปไหนมากที่สุดคะชอบเล่นแอปไหนมากที่สุดคะ
อาวี
ว่าน้องชอบใช้ Application แบบไหนคะตอนนี้
ไอ จี ค่ะ ไอ จี ค่ะ ชอบดู TikTok ค่ะ
ทำไมเหรอคะ
ชอบดูคลิปค่ะ
Application ไหนที่น้องใช้บ่อยที่สุดคะในช่วงนี้ค่ะ ที่อะไร รีดอะไรชอบอ่านนิยายนะคะตอนนี้นั่นแหละค่ะ น้องชอบทวิตเตอร์ค่ะก็ขอขอบคุณน้องนะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ
น้องเนี่ยชอบใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ ชอบบ่อยเล่นบ่อยอะค่ะ ก็จะเป็นเฟซบุ๊กกับ ยูทูบ เป็น ยูทูบใช่ไหมคะ ไลน์โอเค หนูก็จะเป็น ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะ
ชอบใช้ Application ไหนมากที่สุดคะ
ชอบ TikTok ค่ะ
ชอบเล่นค่ะ
น่าจะเป็น Instagram มันเป็นส่วนตัวแล้วก็ได้ติดตามดาราที่เราชื่นชอบ
ชอบ Application ไหนมากที่สุดคะ ไอ จี ค่ะไหน
ชอบทวิตเตอร์ค่ะ
เข้าไปดูอะไรคะ
มันก็ไม่ก็แบบเอาไว้ตามติดตามข่าวสารบ้านเมืองทั่วไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เจออาจารย์คนหนึ่งนะคะ
อาจารย์ เข้าแอปอะไรบ่อยที่สุดคะ
แอปที่ใช้บ่อยที่สุด
ใช่ค่ะ
โอ้ยคิดหนักเลย Messenger ลูก
Messenger อ๋อ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
Messenger Facebook ก็เข้า ไลน์ก็เข้า ส่วนแอปการศึกษาก็มีนะลูก Coursera
ค่ะพวกเราก็ขอสอบถามแค่ไม่มีแล้วค่ะก็ขอสอบถามแค่นี้ค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้สอบถามค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะจากการที่เราสำรวจโพลก็คิดเป็นได้ดังนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณ ออกุล ขอบใจเด้อเชียร์เชียร์ดีคำสามิดา